นะอันนี้สำหรับพัดลมนะพัดลมอะไรก็แล้วแต่ที่สวิตช์เสียสวิตช์ไหม้เห็นไหม สวิตช์ไหม้ใช้ไม่ได้เราตัดระบบออกหมดเลยแล้วกันนะอันนี้มันตัดไว้แล้วล่ะมันแปลงต่อตรงไว้นะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราซื้อชุดรีโมทนะชุดรีโมท มาแปลงใส่นะครับใช้ด้วยระบบรีโมทนะไม่ได้กดปุ่มตัวนี้แล้วนะเพราะว่าแผงมันไหม้นะ โอเคเป็นแบบนี้ใครจะจับแบบไหนก็ได้จะเอากาวแปะสองหน้าก็ได้ หรือจะเอาจับขันน็อตตัวเล็กๆทะลุขึ้นไปข้างบนก็ได้นิดนึงหรือจะจับแบบไหนก็ได้นะจับให้มันติดนะ แล้วตรงนี้นะมันจะมี line กับ neutral เห็นไหม line neutral คอมฝั่งนี้จะเป็น สวิงนะ สวิงก็ไม่ต้องใช้เพราะว่าสวิงตรงนี้มันไปกดปุ่มบนนะตรงนี้มันไม่มีสายสวิงนะก็ไม่ต้องใช้นะ1 2 3 1 2 3นะเกียร์1เกียร์2เกียร์3นะอย่างเส้นนี้นะครับสีขาว นะก็เป็นสายคอมนะเอามาพ่วงกับคอม นะเอามาพ่วงกับคอมเพราะว่ามันต้องส่งสัญญาณไปนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ครบวงจร นะ แล้วก็มีสายแตกก็วะ แล้วก็สายสีน้ำเงิน นะ สายสีน้ำเงินเอามาเข้า neutral นะ สายสีน้ำเงินส่วนมาเข้า neutral ส่วนลายไฟ ก็จะเป็นสีน้ำตาลถ้าปกติแล้วมาตรฐานนะไฟน้ำตาล น้ำเงิน neutral นะเอาน้ำตาลมาเข้า L นะน้ำเงินมาเข้า N สีขาวเอามาเข้าคอม นะสัญญาณสตาร์ท นะมันพ่วงหากันอยู่นะเราก็มาเข้าคอม ส่วน1 2 3เราก็ไล่ตามเกียร์เลยนะส่วนใหญ่ก็ตามเกียร์เลยนะแต่ตัวนี้เบอร์แรงก็ เป็นเกียร์1เป็นเกียร์3นะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเกียร์อะไรไม่รู้เพราะว่ามันตัดไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะ มันลืมนะ ประมาณนี้เราก็ใส่ตามเกียร์ไปเลย นะไล่หาเอานะ เดี๋ยวต่อให้ดู แล้วก็จะยิงกาวนะ ติดเอาแล้วกัน ยิงตรงช่องว่างๆ แล้วก็แปะเข้าไป ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะแล้วก็เอาปืนกาวยิงนะตรงนี้อย่างที่บอกนะครับนะโอเคส่วนตัวรับรีโมทนะตอนแรกปิดฝาไปนะมันก็รับได้มั่งไม่รับได้มั่งเอาชัวร์สุดนะ เจาะรูแอ่งออกเลย โผล่นิดๆโผล่นิดๆไว้แบบนี้ตัวรับรีโมทนะ นี่เป็นแบบนี้ต่อเข้ากับวงจรแล้วนะไฟเกียร์3สีแดงเกียร์2สีน้ำตาลเกียร์1สีดำแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะลองไล่ดูแล้วกันว่าสายไฟเกียร์พัดลมอ่ะเกียร์ไหนนะก็ต่อแบบนี้ง่ายๆนะสามารถทำเองได้นะอันนี้ ใช้อยู่ที่อู่นะ แล้วก็ รีโมทก็เป็นแบบนี้ไม่มีถ่านนะเราก็เอาถ่าน 3A มาใส่ นะก็เล็ก นะโอเคเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่า ว่ามันได้ไหม นะ ปึ๊บ เสียบปลั๊กแล้วมันก็จะดังตีดแผงวงจรติดละนะ เราก็ on on off นะเรา on ก่อนแล้วกัน นะ on สวิตช์ไม่ปุ่มไม่ค่อยดีไงวะ on เกียร์หนึ่ง อันนี้ off off เราดูปืนไว้อันนี้มัน off on ต่อ on ละ อันนี้เกียร์สาม speed เกียร์สอง เกียร์หนึ่ง นี่เกียร์หนึ่งนะ สอง เกียร์สาม นี่แบบนี้แล้วนี้ลองปิดดิ นะปิดละนะจบข่าวง่ายๆนะสามารถทำเองได้นะไม่ยาก แบบนี้ นะนี่ของใครพังลองทำดูลองหาซื้อดูนะ ไม่ถึง100 บาท